อยากเป็นผู้หญิงที่ perfect ให้ทำแบบนี้ ข้อ 1 ดูแลตัวเองให้ดี คุณไม่จำเป็นจะต้องสวยแบบพิมพ์นิยมแบบดารานะคะ แค่คุณเนี่ยดูแลตัวเองให้ดูดีในแบบของคุณนะคะ หุ่นให้ดูดี ทรงผม แต่งหน้าให้เหมาะสมกับบุคลิกของคุณ แต่งตัวให้สะอาดให้ดูดี ดูแลผิวพรรณเนี่ยให้ผ่องใสอยู่เสมอแค่นี้นะคะ คุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่ perfect ในสายตาผู้ชายได้นะคะ ข้อ 2 มีงานมีเงินเป็นของตัวเอง ผู้หญิงสมัยนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งผู้ชายเสมอไป ผู้หญิงสมัยเนี้ยเก่งมากๆเลยนะคะ มีงานมีเงินเป็นของตัวเอง และเมื่อผู้ชายนะคะเขาเลือกคุณเป็นแฟน เขาจะรู้สึกว่าเขาภูมิใจมากๆเลยที่เขาสามารถเลือกผู้หญิงที่สามารถดูแลตัวเองได้ แล้วคุณก็จะภูมิใจในตัวเองด้วยที่คุณเนี่ยใช้เงินของตัวเอง มันจะเป็นความภาคภูมิใจสุดๆเลยนะสาวๆดังนั้นคุณต้องมีงานมีเงินไม่ใช่แบมือขอเงินผู้ชายแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ เมื่อวันใดวันหนึ่งเขาทิ้งคุณไป คุณไม่มีเงินใช้แน่นอน แต่ถ้าคุณมีงานมีเงินนะคะ คุณก็แบบว่าเออไปเลย ฉันสามารถดูแลตัวเองได้ ข้อ 3 นะคะ คุณต้องวางตัวดี ไม่วิ่งตามผู้ชาย เมื่อคุณบุคลิกดีแล้วนะคะ คุณมีงานมีเงินเป็นของตัวเองแล้ว คุณก็ต้องรู้จักการวางตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่าคอยวิ่งตามผู้ชายเสมอไปโทรหาเขาส่งข้อความหาเขา จนคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณต่ำต้อยด้อยค่านะคะ ดังนั้นคุณต้องรู้จักวางตัวเว้นระยะห่างกับผู้ชายด้วยนะคะ อ่อยนิดๆนะคะ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ การที่คุณเนี่ยเว้นระยะห่างให้ผู้ชายเขาวิ่งตามคุณเนี่ย คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่เลอค่าน่าหลงใหลนะคะ ข้อ 4 มีจิตใจดีนะคะ มีความจริงใจ ใครก็ตามนะคะ ไม่ว่าผู้ชายคนไหน เขาก็อยากได้ผู้หญิงที่มีความจริงใจจิตใจดีเป็นแฟนนะคะ การที่คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่จิตใจดีจะทำให้คุณเนี่ยสวยเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ใครพบเจอคุณเนี่ยเขาอยากจะคบค้าสมาคมกับคุณอยากเข้าใกล้คุณแน่นอน แล้วผู้ชายแน่นอนเนี่ยเขารักเขาหลงคุณแน่นอนเลยนะคะ ข้อ 5 นะคะ เป็นคนที่รักมั่นคงไม่โลเล ข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้ชายปรารถนามากๆ ที่จะให้แฟนของเขาเนี่ยเป็นคนที่รักมั่นคงไม่โลเล มีความซื่อสัตย์นะคะ รักเดียวใจเดียวนะคะ และนี่ก็คือนะคะ วิธีการที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่ perfect ให้ผู้ชายหมายตาผู้ชายคนไหนเนี่ยได้คุณเป็นแฟนเนี่ยเขาจะยืดอกมีความภูมิใจมากๆเลย ที่มีแฟนทั้งดูดี ทั้งเก่ง ทั้งฉลาดและจิตใจดีด้วย แล้วก็รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ ลองเอาวิธีการง่ายๆเนี่ยไปใช้ดูนะคะ